สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มห้าจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการตีกลอง หัวข้อปัญหา แก้วที่มีขนาดแตกต่างกันจะเกิดเสียงหรือไม่อย่างไร
ตัวแปรต้นขนาดแก้วที่แตกต่างกัน
ตัวแปรตามระดับเสียง
ตัวแปรควบคุมวัสดุที่ใช้ตี ต้นขนาดแก้วที่แตกต่างกัน
อันนี้ตัวแปรต้นนะคะ ก็คือตัวที่จัดให้ต่างกันก็คือเรื่องของอะไรคะ ขนาดต้องใส่คำว่าขนาดไปด้วย เอาต่อเลยค่ะ
ตัวแปรตามระดับเสียง
ตัวแปรควบคุมวัสดุที่ใช้ตี
ต่อเลยค่ะ
เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตกองที่เล็กนะครับ
สังเกตระดับเสียงใช่ไหมคะ ตึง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 โอเค กองใหญ่ต่อไปกองใหญ่ใช่ไหม อันนี้จะตึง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 โอเค
ผลการทดลอง แก้วที่ใหญ่จะเกิดเสียง ทุ้มต่ำ แก้วที่เล็กจะเกิดเสียงสูงแหลม สรุปผล แก้วที่เล็กจะเกิดเสียงสูงแหลมเพราะ เพราะ เพราะ
อะไรสั่น
เพราะลูกโป่ง สั่นครับ แก้ว แก้วที่เล็กลูกโป่งจะสั่นเร็ว และแก้วที่ใหญ่ลูกโป่งจะสั่นช้าครับ กลุ่มห้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้